สวัสดีค่ะ นางธิดาวนาสุวรรณวณิชผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายค่ะ โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่งจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยอนุบาลหนึ่งถึงสามจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยหกสิบสอง คน ในการจัดการเรียนการสอนในยุคสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on demand และ on hand นะคะโดยคุณครูจะทำคลิปการเรียนการสอนแล้วก็ให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านไลน์ชั้นเรียนของท่านผู้ปกครองนะคะ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนในการที่จะส่งเสริมให้บุตรหลานของท่านได้เข้ามาเรียนรู้ผ่านไลน์ชั้นเรียนนะคะแล้วก็มีการส่งแบบฝึกหัดใบงานแบบทดสอบ การวัดผลประเมินผลผ่านไลน์ชั้นเรียนผ่าน Google Meet ผ่าน Google Form ต่างๆมากมายเลยนะคะขอบคุณท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราก็คงจะได้เรียนแบบออนไลน์ on demand แล้วก็ on hand ไปอีกยาวๆจนกระทั่งสิ้นภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายได้ให้ความสำคัญกับสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ซึ่งวันวิทยาศาสตร์นั้นตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายได้ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระเลยนะคะเมื่อถึงสัปดาห์วิทยาศาสตร์ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบแปด นี้โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายก็ได้จัดกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้ วิทยาศาสตร์ผ่านออนไลน์เหมือนเดิมนะคะเด็กๆคะเราจะจัดกิจกรรมการเรียนรู้การเรียนการสอนผ่านคลิปวิดีโอผ่าน Sci Lab ผ่านการเรียนรู้ต่างๆที่คุณครูจะนำกิจกรรมมาให้เด็กๆนะคะโดย จะมีกิจกรรมต่างๆดังนี้นะคะมีการแข่งขันวาดภาพผลการทดลองระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลปีที่สามแข่งขันวาดภาพระบายสีหัวข้อคำขวัญวันวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก แข่งขันตอบปัญหาวันวิทยาศาสตร์ผ่านเว็บไซต์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกนะคะแล้วก็แข่งขัน Sci Lab Kids ยุค สี่จุดศูนย์ ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะคะนอกจากนี้ก็จะมีการทำแบบทดสอบออนไลน์วันวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนและผู้ที่สนใจทั่วไปแล้วก็มีเกียรติบัตรให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆและท่านผู้สนใจทุกท่านสามารถเข้ามาชม วันสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายได้เลยนะคะตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด แต่เราจะทำกิจกรรมกันแค่วันเดียวนะคะก็คือวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆท่านผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะสามารถจะเข้ามาเรียนรู้ ทำกิจกรรมร่วมกันกับโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายได้เลยนะคะส่วนรายละเอียดอื่นๆการทดลองสาธิต example นะคะสาธิตการทดลองคุณครูในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ซึ่งประกอบด้วยหัวหน้ากลุ่มสาระนะคะคุณครูพรพัฒน์พนรา คุณครูภัทราพรชูศรีดำคุณครูเวชยันต์ศักดิ์เสียรและในระดับชั้นอนุบาลอนุบาลหนึ่งคุณครูอานิรัตน์วุ่นคง ระดับชั้นอนุบาลสองคุณครูเพ็ญแขพิพัฒนานนท์และระดับชั้นปีที่สามอนุบาลปีที่สามนะคะคุณครูนงนุชช่วยเรืองซึ่งคุณครูเหล่านี้จะมาทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูท่านอื่นๆในโรงเรียนให้นักเรียนได้เรียนรู้กันรายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกับไปติดตามรายละเอียดกับคุณครูในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และคุณครูทุกท่านในโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายได้เลยค่ะ